ลูกค้าเอาส่งพิซซ่าแล้วจ้า
วันนี้วันแม่เนาะ วันของแม่
ว้าว
เป็นแบบไปกินตำบักหุ่งสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยค่ะ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ น้ำฝนกับน้ำฟ้าสิพามาเฮ็ดแป้งพิซซ่าเด้อค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นสิมักให้มักไว้คืนนี้แล้วก็สิเฮ็ดพิซซ่าให้พ่อกับแม่กินมื้ออื่นค่ะมื้ออื่นวันแม่เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดให้แม่กับพ่อกินเนาะ ให้เฮากินนำนะ
วันแม่พอกินได้บ่
ได้สิก็ต้องกินได้สิ อ่ะส่วนผสมมีหยังแน่น้องฟ้า
มีแป้ง
มีแป้งอีหยังอเนกประสงค์500 กรัม มีน้ำมันพืชเท่าไหร่จ๊ะเบเบ้
ฮะ
น้ำมันพืช
เดี๋ยวใส่ไว้ให้
โอเคน้ำอุ่นมากก่อนค่ะอันดับแรกเทใส่
บอเอาน้ำอุ่นมาปรุงลง
อ่ะปรุงลงไว้นี่เด้อ
แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปอ่ะคน้
โอ อย่าฝ่าอย่าฝ่าอย่าฝ่าเขาคนได้
คนคนคน
อันนี้คนบ่เคยเฮ็ดเด้อค่ะน้ำฝนบ่เคยเฮ็ดแต่ว่าน้ำฟ้าเราเอกเปิดแต่จักหน่อยนึง
อุ้ย อย่าว่า
เฮ็ดเทื่อแรกตอนนั้นเนาะ
เฮ็ดเทื่อเดียว
ตอนนั้นเฮ็ดวันเกิดแม่เนาะต้นเดือนก็อร่อยมากเราก็เลยเฮ็ดอีกนะคะเพราะว่าส่วนผสมยังเหลือยังนี่ใส่เกลือลงไปเด้อพี่น้องใส่เกลือ
ใส่เกลือ
คนให้มันเข้าบ่
อ่ะใส่เกลือ คนให้ละลาย
สิใส่หลายอย่างเนี่ย
ใส่ผงยีสต์
โอ้น้องยีดใส่น้องหายใจเป็นได้ไส
ใส่น้ำมัน
น้ำมันพืชน้ำมันพืชธรรมดาบ้านเฮาที่ทอดไข่นี่เนาะใส่ได้ทุกยี่ห้อปะ
เพราะว่าบ่รู้เพราะว่าบ่ได้ซื้อทุกยี่ห้อ
อ๋อโอเค
เอาไป
ใส่ได้เบิดแหละนะคะ
อ่ะคนเร็วๆมันละลาย
เอ้าน้องสิบ่ตายแล้วบ่นี่คือ เฮากะคนให้มันทั่วเนาะ คนให้มันทั่วเด้อค่ะ พอใส่น้ำมันปุ๊บตัวมันก็ละลายเนาะ
อ่ะ
ทีนี้เราทำอะไรต่อคะ
เทส่วนผสม
เทใส่แป้งใช่ไหมอันนี้ประสงค์
เอาหน่อยเทใส่นี่
1 2 3เลยเด้อเทได้ตลอดเลยมั้ย
เทเลย
1 2 3 4 5 I love you
เร็วๆบ่ต้อง slowly
สรุปไร
อุ้ยมันคือหลายแท้วะ
เอาเพิ่นคือว่าสิเพิ่นก็ว่าสิใส่ดี เอง
เห็นยัง
คือไข่เลยเนาะ คือเห็ดอะเห็ดไข่ๆสวยงามมากเลยคุณนวลอันนี้ครัวกะกะไหม
กะกะ
กะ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 
ก็มีการตวงอยู่ อ่ะฝังมันลงให้ไว้
ใส่ ไหอีกอันหนึ่งที่เอามา
ปกติเขาจะเอาพลาสติกแล้วเป็นบ่เขาบ่มีเขาก็ บาอยู่
เขาอยู่บ้านทันเอ้ยบ้านทุ่ง
ถุงพลาสติกนี่แหละ
อยู่บ้านทุ่งเอาทุ่งผัดผัดไทย
เอายางมัดเอา
เหรอขึ้นหนึ่งเหรอใช่ตู้เย็นไหมปะ
ชั่วโมงหนึ่งก่อนแต่ค่อยมาตักแบ่งแล้วก็มักเหย้า เอาสิกินอื่นมามักเหย้า
เขาสินอนจะโมงมาเลย
ชั่วโมงหนึ่งอ่ะเราต้องมานวดแป้งไหม
หลังจากผ่านไป1 ชั่วโมงนะคะตอนนี้เราก็จะมาตัดแป้งเนาะแบ่งแป้งไว้มาเบิ่งว่าน้องยีสทำงานขนาดไหน
ทัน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 
<laughs> เอาผักเข้ามาว่าเบิ่งว่าเห็นหยัง
คมพายเนาะ
โอ้พาให้น้องยีสหายใจ
มันตายไปแล้วบ่
ตายป้าเฮาบ่แล้ว ให้มึงดู
ทัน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  ทันทันอันนี้มือไป มะนาวโหเด้อบ่แม่นมือดำ
ไปเก็บมะนาวโฮเมื่อกี้ เอามาเห็ดอย่างมาคะโห
เอามาทำน้ำสูตรพิเศษ ขับระบาย
เหรอ ให้แม่กินเหรอ
เห็นบอกแม่ของหนักเลย ทำจะทาย
<laughs> ไวเกิน
ว้าว
โอ้โหแป้งจากตอนแรกที่แบบเข้าไปหน่อยเดียวเดี๋ยวนะขึ้นมาดิ โอ้โหจากก้อนน้อยๆเนาะ ว้าว เต็มซ้ำเลยบัดนี้ ป๊าดโถ อ่ะเฮ็ดได้ต่อบัดนี้ ทำยังไงต่อคะ
เสร็จแล้วเขาก็ ทุบอันนี้น้ำมัน
อันนี้เด็กในจังหวัดเด้อค่ะพี่น้อง2 ทุ่มแล้วบ้านหน้าก็สิมีเสียงเขียดเสียงกบ <laughs> ห้องออดแอดออดแอด
เอสออดเอสออด
เอ๊ะออด
เขาก็ทาแป้งในมือ
ไก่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 
อย่าให้มันติดเขาก็ทุบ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 
เธอบังไฟบ่
ทุบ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 
เออ
ทุบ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 
เดี๋ยวทุบแห้งแล้วมันสั่นสะเทือน
อุ้ยแป้งติด
สำนีเวลาเขากินมันคืออิ่มค่ะ
อันนี้อุ้ยนี่แป้งครึ่งโลเลยแม่ เนี่ย
โอ้
จานบอก
เย่
สามถาดเหรอ
เออพ่อบอกสามถาด โอ้ย ยุ่งไหมอู้หนาเล่นเนาะหนาป้าปั่นเล่น
แป้งนม
ว้าว ไอ้มืออื่นให้แม่ก็พอมาเห็ดมัน สุขชั้นวันแม่เขาจะเอาน้องไปใส่ตู้เย็นไว้เด้อพี่น้องเด้อแล้วบัดนี้มื้ออื่นเช้าเฮาก็สิมาอบกินเนาะกินพิซซ่ายามมื้อเช้าบ้านเฮานี่ล่ะเอ้าเหรอบ่เช้าเหรอ เช้าทัดนึง <laughs> ฉันอยากกินลายมือแล้วเพราะว่าฉันติดใจนางฟ้าทำให้กินอร่อยมาก นะคะเดี๋ยวเอาน้องไปใส่ตู้เย็นเด้อบัดนี้ ดีค่ะ
มาแล้วถึงเวลาทำหลังจากที่รอไป8 ชั่วโมง
หลังจากที่เฮาอันแฟร์แป้งไว้เนาะ
<laughs> ว้าว
ว้าว บู น่าว่าเฮ็ดพิซซ่าหวานๆเด้อเพิ่นว่าเอา
พิซซ่ายังหวาน
พิซซ่าหยังเนาะบัดนี้บักมักนัดก็บ่มีพ่อหน่วย
เอออยากได้บักนัดว่ะ
บักนัดก็คือสับปะรดเนาะ บ่มีพ่อหน่วย
อันนี้บักม่วงเฮามาโหเด้อมันมือดำยังติดมาอยู่ตั้งแต่เมื่อคืน
ตั้งเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วเด้อจ้า Ingredients
ดึงดึงดึง
เพราะว่าชีสมันเข้มอ่ะ
รอบสุดท้าย
ใส่กรอกมันดูมี texture เล่นกุ๊บ มาค่ะบัดนี้เฮาสิแต่งหน้าพิซซ่าเฮาเนาะพี่น้องเนาะโอ้โทษด้วยค่ะ นี่เฮาก็ใส่ยังไง มีแล้วแต่เฮาสิใส่เนาะแล้วแต่หาได้ก็คือจะมีเฮ็ดเอ้ยไม่ เคยยังหัวหอมใหญ่หัวหอมใหญ่มีเบคอนมีขอบชีสแต่ว่ารอบนี้ลองพาครึ่งเบิ่งน้องว่าแล้วก็มีไอ้ ปูอัด ค่ะก็จะวางแบบนี้ ใส่เข้าไป
ทับเลย
แต่ว่าตอนรอบที่แล้วเขาใส่แบบเต็มค่ะแซ่บดีนะหอนๆ คือซอสพิซซ่าค่ะ หาซื้อได้อยู่แมคโครก็มีเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าตามร้านค้าชั้นนำเนาะ
ห้างสรรพสินค้าทั่วไป
เดี๋ยวเราไปซื้ออยู่แมคโครก็ดี อร่อยหอมเพราะมันมีอันออริกาโนแล้ว เมียว่าฟักซี่ฝรั่ง จะได้บ่
ก็ต้องใช้ได้นะ
มัน นี่เขา warm เตาอบไปแล้วเขาก็เอามาอบในเตาอบเนาะ ไฟบนไฟล่างเท่าไหร่อ้วน
250ไปเลย ไฟแห้งๆอ่ะ หานาที
5 นาที อันนี้อบเพื่อ
โอ้เพื่อ warm แบบว่าให้แป้งมันกรอบ
อ๋อแป้งมันก็
ให้เป็นแบบกรอบ
โอ้โหขากล่องขากล่องโอเค
กรอบนอกนุ่มใน
เดี๋ยวเราถ่าจนกว่ามันจะหมดเวลามันเนาะ5 นาทีอ้อมท่านผู้ชมมาเบิ่งเด้อ นางฟ้าเพิ่นลืมจิ้มเอาส้อมจิ้มมันนำเด้อค่ะก่อนสิเอาเข้าเตาอบไป warm เนาะ <laughs> โอเคหอด5 นาทีแล้วเด้อพี่น้องเด้อเขาก็เอามันออกมาเนาะทำให้ ระวังเด้อแม่ครัว โอ้ น่าประทับใจ
ไปใส่หน้าใส่หน้า
ต่อมาเราจะใส่หน้ามันนะคะ อ่ะมาค่ะบัดนี้เขาเอามันเอาพิซซ่าแป้งมันออกมาใส่หน้าใส่ตามันเด้อ
ใส่ชีส ใส่หน้าใส่ตา
<laughs> แล้วแต่เขาสิตกแต่งมักหยังก็ใส่เนาะพี่น้องแล้วมีหยังก็ใส่เข้าไป
โอ้อันนี้มันเข้มหรือเปล่าวะ
เออ
ใส่ไปยัง
ลบแล้วอ่ะแดงๆใส่อีกอ่ะเออ น่ะเอ้ยน่าจะมีพริกหยวกเนาะ
บ่มี
ถ้ามีพริกหยวกสิเลิศเอาพริกสดมาใส่บ่
อยู่ใส่
พริกสวนเอาใส่บ่ตัดเหลี่ยม
ได้บ่
บ่รู้คือกันลองบ่ อ่ะตีต่างว่ามันเป็นพริกหยวก ตีต่างเอาใส่ฟังเดียวได้ลำอย่าใส่ทั่วเด้อใส่ฟังเดียวคือมันพังเขาก็จะแบบอ๋อรู้แล้วว่ามันพัง
พ่อบ่ต้องเลยพอแล้วเดี๋ยวเราให้
เพื่อ เตาอบเนาะอันนี้เขาเฮ็ดให้หน้าเขาเนาะ
ประมาณ15 นาที มีลูกโดดด้วยนะครับ
ใส่ลูกโดดเข้าไปด้วยครับ
ประมาณ15 นาทีดูเอา
ไม่มีพริกหยวกเราก็ใส่ลูกโดด
ปง
ปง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 15
จับเวลา
นาทีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องมาค่ะพ่อแม่พี่น้องระหว่างที่ทา อันพิซซ่าเตาแรก เอือบบ่ <laughs> อบอยู่เขาก็มาเฮ็ดเตาที่สองถาไปเลยเนาะจะได้บ่เสียเวลาเดี๋ยวเขาไปล้างมือก่อน ไม่หรอ โอ้ยไม่หรอ
ไปดูนะคะผลงานแล้วแล้วว่าเราว่าไง
ไหนโอ้ย โอ้ยใหม่จริงปะเนี่ย
เอาที่ฐานแล้วพี่ต้องใส่ฐานหน่อยอ้ายไม่นี่ไงสวยงามโอ้ย
พอดี โอ้ย
เป็นตะเสีย
เกือบนี่บอกพริกล้อผมเข้ามาใส่พริกล้อนี่แหละมันสิแซ่บข้างหน้าข้างหน้านี่ข้างหน้า
บ่แม่
บุ้ยเพิ่นมา เซ็ง ของเราถ้าเราอบจ้ะแม่ โอเค
แต่แล้วเนี่ย
บ่ได้นะอ้วนชุบกันมันบ่ หอมมากเลยอ่ะมักพริกแห้งหอมเพิ่นลองเบิ่ง เนาะ
ใส่บักพริกแล้ว
ดาดมันดาดนี่พ่อแม่พี่น้องอู้จะแซ่บคักเด้อมักพริกเฮ็ดให้หอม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 เด้อเขาสิใส่พริกกัน นะคะเดี๋ยวจะใส่ถุงกระเสิร์ฟหน้ากัน
ถาดของเราเข้าไปแล้วอบ5 นาทีนะคะ5 นาทีมาเจอกัน แล้วเราก็เอาออกมาแล้ว
ยาย ห้องวีดวัดวีดวัดทะเล
ทาซอสอีกนิดหน่อย เพื่อความนัว
บ้านทุ่งยังมันมีทุกอย่าง
เราเข้าอบแล้วนะคะก็พิซซ่าถาดยักษ์อ้อย
แล้วครอบครัวเขายังตาย โอ้ยายนิดมาแล้วคุณนะเพิ่นหิวเพิ่นว่าเซ็งเลยเพิ่นว่าถาดที่แล้วเฮ็ดให้หน้า <laughs> เฮ็ดให้หน้าจะเอาไปส่งนาเพิ่นว่าจับอันนี้ให้หน้าเซ็งเลยเพิ่นว่า <laughs> นั่งหิว
ไปเอาแล้ว
นั่งกินตำยังเนี่ยนั่ง
มันความ
ตำมะขาม
อันนี้วันแม่เลยพิซซ่าเลี้ยงเพชรพิซซ่าเลี้ยงแม่เนี่ย
เฮ็ดพิซซ่าเลี้ยงแม่แม่ยังแม่อยากบ่
อยากอยู่
อยากมากบ่
อยากอยู่
โอ้โห
พ่อแม่ฉันสมัยใหม่เด้
เธอเพชรมันบ่นี่ <laughs> นางเพชรนางกินตำมะขามหน่อยกับไก่ทอดพวกเนี้ยไก่อบ
หนกอะไร
โอ้ แซ่บปะ สุดยอดเซเมนตัน แจ่วมะขามหน่อยเด้อพี่น้องเด้
ตำ
ตำมะขามแต่ว่ามุ้ยไผกินกับนางเพราะว่านางใส่กระปูโหพิซซ่าของเรานะครับก็เรียบร้อยแล้วครับ
พิซซ่าโถยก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 
พิซซ่าถาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เราทำมา ครั้งแรกครั้งที่สอง พี่โต๊ะเลยปะ
เริ่มใส่อันนี้อ่ะอันนี้ใส่เห็ด
โอ้โห โอ้โหใหญ่มากหนึ่งสองมันสองฝ่ามือ ใหญ่นะเนี่ยใหญ่ก็หน้าเราอยู่ ใหญ่เด้อ
ใหญ่สำหรับเรา
โอ้โห
เกือบเลย
โอ้
เกือบเลยจ้ะ
นี่จานเปด้วยค่ะพี่น้องใส่ส้มตำแต่มาใส่พิซซ่าอุ้ยกรอบๆกรุบๆ
ลูกค้าเอาส่งพิซซ่าแล้วจ้า
วันนี้วันแม่เนาะ วันของแม่
พิซซ่ามาส่งแล้วจ้า
ปาดสมถาด สมถาดใหญ่กระโดดได้สิเหลือ
ลูกค้าถ่ายรูปกับพิซซ่านะจ้า
อ่ะจ้ะซื้อจ้ะ
โอ้โห รักแม่นะครับ
วันแม่จ้าพิซซ่าถาดใหญ่
สะใจดี
โอ้ยมันจะเลนมันจะเทเลยจ้ะมาจ้ามากินน้ำกันนะคะพี่น้อง
เออ
พิซซ่าวันแม่จ้ามากินกันเด้อ แซ่บๆน้องฟ้าเฮ็ดเอง
เอามาเลยพ่อ เอาพ่อถือมีดมานำ
น้องฟ้าเฮ็ดเอง
มามาพี่น้องกินพิซซ่าเด้ออยู่กลางทุ่งนามื้อนี้ อ๋อน้ำแข็งเบิดแล้วบ้าน
น้ำแข็งอยู่นั่นดิ
โอ้อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่เออมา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  กินพิซซ่าเด้อครับเด้อ
เตียงมันหน่อยโพดเนาะเขานั่งบ่ได้สิโอ้ยหนูเลยเอากลาดมาปู
กลางทง บรรยากาศชิวๆมื้อนี้ วันเกิด วันแม่
ล่ำเถอะวะ ล่ำเถอะวะ
ร่ำถวายพระพรวันแม่มื้อนี้
ยิกได้นี่ยิกได้นี่นั่น
กินเลิศกินเลิศจ้ะกินเลยจ้ะ
ยิกได้เพิ่นว่า
ยิกได้นี่
กินเลิศจ้า
หันได้ไหม
ขอบจี๊ด
ขอบสิกอก
บะ
ใส่กอกจีด
ใส่กรอบชีส
ใส่ชีสพร้อม
อุ้ยเอาเมื่อยหน้าใส่ไป
ใส่คือกัน
เหรอ
ใส่บักพริกล้อ
มีพริกล้อพร้อม
อารุดหมดแล้ว
อร่อยค่ะ
เดี๋ยว
ยังบ่ได้กินเลย
อารุดเหรอ
ใส่วงดู
นี่หยอกพริกกันเด้
บ่จานมาไปมามัน
พิซซ่าหนายืด
มายืดโอ้ยแม่มันหอนเด้อระวังเด้อ
โอ้ยสอมบ่มานั่นน่ะ
เบิ้งค่ะท่านผู้ชม
เอ้ยยะ
โอ้โหโอ้โห
เหือ
มันหล่น
อร่อยมากค่ะ
มีจอ
แมวอีกดิแมวอีกดิ แมวอีกเอาอีกเอาอีก
ของหน้าใหญ่กว่านี้วะ
ทำไงกว่านี้หน่อย
ซ้ำนี่วะ
โอ้ย
อ้าว
คุณนิด
เฮ็ดกลมบ่ได้วะนะ นี่ว่า หอนลาย
เดี๋ยวไม่ยังกิน
เออเดี๋ยวเขาไปกิน
มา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 
แมวอีกดิแม่แมวอีกดิ
พอตัวนี้พอตัวนี้พอจังแสบ
ก็ได้โอ้ยเอาเปรียบ
แม่กัดงำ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 เนอะ
เอามาเลย
มันหอน
ตักทอด
เอ้นิดหอนโอ้โห
เออ
สายตา
เดี๋ยวสวดมาเนี่ยนะ
โอ้ย
ก็ใจเย็น
แต่อยากใส่บ้างดู
มาเลยเป็นน้ำฝน
ปานกินตำบักหุ่งนะ
พิซซ่าด้วยกันไหม
สา
อือหือ แม่
อันนี้อีบาทว่าพิซซ่ากับเฮ็ดสนามมาส่งอยู่ส่งไป นะดูผมว่า
เป็นได้ปานกินตำบักหุ่ง
เขามีสองตอนสามตอนเลยป่ะ
ใส่เป็นพวง
ใส่
<laughs>